ติดตามคุณยาย แสงดาวได้นะครับผม ทะลุเข้าป่าไหมคะ สวัสดีครับแม่บีครับผม เข้าป่าครับผมทาโร่เข้าป่า <laughs> บอกมาได้เลยครับแม่ครับผม มาพังเรื่องเลยครับ <laughs> มีครับคุณแม่บีมีครับผม มีกล้วยมีแตงโมแล้วก็ข้าวโพดครับผม แล้วก็หญ้าครับผมหญ้าอีกเยอะเลยครับผม เชียงไหนครับคุณแม่บีครับผม เนาะมีแตงโมแล้วก็ กล้วยครับผม แล้วก็ข้าวโพดครับ ก็มีหญ้าเต็มคันรถเลยครับคุณแม่ <laughs> มีหญ้าเต็มคันรถเลยครับผม เต็มคันรถเลยครับผม ตาลูมากับม่อนๆครับวันนี้ตาลูยังไป แตงโม100ให้ยายเลยค่ะโอเคทาโร่ แตงโม
แตงโมเท่าไหร่
100ให้ยายเลย
ยายเลยใช่ไหม อ้าวพ่อควาน บอลเลย แม่อะไร
ไม่บีใช่ไหม
แม่บีเหรอ
สิริวาน
อ่ะบอลเลยกิด อ่ะถ่ายคลิปวะมาวะ
สิริพรนี่ไง
อ๋อคุณแม่สิริพร
ใช่ไหม มา
มีผลไม้ติดรถแตงโมให้ยายเลยครับโอเคครับขอบคุณคุณแม่สิริพรครับผม
ครับ มาแล้วครับครับ
ขอบคุณ
ป้อนเลยนะครับผม
คุณแม่สิริพรครับเมตตาแตงโม1ถุงให้คุณยายแสงดาวนะครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับป้อนแล้วครับผม
อ่ะ
เดี๋ยว มีควานมาพอดีครับผม ทับกลมนางกิจ ฮะ โอเคครับผมป้อนแตงโม ป้อนแล้วนะครับคุณแม่สิริพรนะครับผม ทำไมสะดุดบ่อยจัง เนาะ ป้อนแล้วนะครับคุณแม่สิริพรครับผม นี่ใครคามอนอ๋อนี่เป็นควานครับ เป็นลูกของพ่อควาน เป็นลูกของพ่อควาน พ่อควานของแสงดาวครับเมื่อกี้
ชื่อกรีดชื่อกรีด
ชื่อกรีดครับผม อ๋อถามช้างครับผม อันนี้ชื่อยายแสงดาวครับผม อ๋ออันนี้ยายแสงดาวครับผม นึกว่าถามควานเนาะ อันนี้พังแสงดาวเมื่อกี้ควานมาดูแลควานคิดมาดูครับผม แล้วก็ไปแล้วมาเร็วกลับเร็วเนาะ เพิ่มเติมได้ครับคุณแม่ครับ
10 นาที10 นาที
สวัสดีนะครับผม แม่เพิ่มเติมได้นะครับคุณแม่ แม่บีสองเพิ่มเติมได้นะคุณแม่ ไปหาพังเรืองก็ได้นะครับผมพังเรืองก็ยังอยู่ที่เดิม ครับแม่อู ไม่ทำใส่ดอกยายแสงดาวนี่ ดีครับผมจะยืนรอ เป็นตัวอื่นก็ <laughs> เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวคุณแม่ให้กินแล้วจะไปไหนเดี๋ยวให้ย่าแล้ว เดี๋ยวคุณแม่เอาย่าให้เดี๋ยวคุณแม่ไม่ตาย่าให้แล้ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีนะครับผม ตาด้วยเด้อคุณแม่